ขอวิธีการทำอย่างไรให้แฟนเก่ากลับมาคะนะครับ ตอนนี้เขาบล็อกไปทุกช่องทางเลยอ่ะการทำให้แฟนเก่ากลับมาครับหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ อธิบายอย่างนี้ครับ เวลาที่คุณอยากให้แฟนเก่ากลับมา แฟนเก่าจะกลับมาครับ เพราะความคาดหวังแบบใหม่ครับ แฟนเก่าจะกลับมาเพราะเขาเสียดายคุณครับ เพราะเนี่ยการดึงแฟนเก่ากลับมา มันเลยไม่ควรใช้วิธีการดราม่า อะไรทำให้เขารู้สึกเสียดายคุณบ้าง คุณต้องถอดโปรเซสนี้ครับ ตอนที่แฟนเก่านะครับ เยื้องย่างนะครับ ก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณโบกมือดักกวักมือเรียกคุณเข้ามาเนี่ย หนึ่งครับมันเข้ามาเพราะอะไรครับ คุณเคยคิดเรื่องนี้ไหมแฟนเก่าของคุณเนี่ยมันเดินเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะอะไรครับสองครับเนี่ยมันออกไปเนี่ยเพราะอะไรครับ เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ